An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับคนอายุ 18 ปีขึ้นไป ฮอดยัง ถ้าบ่ทันได้ฮอดกดไปเดี๋ยวนี้ กดยัง คันอายุครบ 18 ปีแล้วจั่งกลับมาหาอีหล่าใหม่เด้อจ้าเด้อ
สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบกับอีหล่าหน้ามนคนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ มื้อนี้อีหล่าก็พามาเล่นเกมของ JOKER ชื่อเกมว่า Santa Surprise นะจ๊ะ มื้อนี้อีหล่าก็พกเงินมาที่257 บาท bet เอาเท่าใดดี 12 เยอะไปลดลงเนาะ เอาสัก 10 เลยละอีหล่าว่า พร้อมยังพร้อมแล้วก็กดจ้า นี่ยังบ่ได้เลย มื้อนี้เอาจั่งใดดี ดวงมื้อนี้ดวงเราจะมาบ่หรือจั่งใด มาลุ้นไปพร้อมกับอีหล่าเด้อจ้าเด้อ เห็นเกมแล้วคิดฮอดเทศกาลคริสต์มาสเนาะ มีซานตาคลอสแบบนี้มาแจกของขวัญ เอาจั่งใดมื้อนี้ ดวงเราจะมาหรือบ่มาหรือจั่งใด เฮ้ย บวกมา20แล้ว เริ่มมาแล้วมั้งนี่อีหล่าว่าหรือว่าจั่งใดดี บวกมา22.5แล้ว กดอีกจ้า บวกมาเรื่อยๆ ภาพเกมก็งามงามเนาะ อีหล่าละมักสีแดง เบิ่งมื้อนี้เราสิได้โบนัสอีกบ่นี่หรือจั่งใดนี่ เฮ้ย อุ๊ย มีสองอันหนึ่งมัน โบนัสเราสิได้โบนัสเราต้องมีได้คำว่าโบนัสนี่สามลูกเลยเดะ มันค่อยสิเข้าโบนัสให้เรา มาลุ้น เฮ้ย อุ๊ย สองอันเสียดายเนาะ ดูดวงเราสิได้หรือบ่ได้นี่มื้อนี้ กดไปเรื่อยๆจ้า ไม่ได้ว่าย โห ได้ว่ายขึ้นมาตั้ง112 บาท โอ้ my god บวกเลย บวกบวกบวกเลยจ้า บวกขึ้นเรื่อยๆเลยเด้อ มาลุ้น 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 เฮ้ย โบนัส โอ้ย โบนัสสองอันอีกแล้ว กดไปเรื่อยๆ เอาจั่งใดดี เฮ้ย อ๋อ ได้ซานต้าสี่โต ได้เงินมา 1,990 อ๋อ Oh my god ได้เยอะมาก ซานต้าแจกของอีหลี เอาจั่งใดต่อเฮา ได้แล้วเฮาควรจั่งใด เล่นต่อหรือเฮาพอส่ำนี้ ก็สไตล์อีหล่าเนาะ พอได้แล้วก็คงพอ ถ้าเล่นไปก็ย้านมันเสียเนาะ จากทุนเฮาเท่าใดฮึ เมื่อกี้นี่ทุนเฮา 257 บาท ตอนนี้กำไร ตอนนี้มันได้เท่าใดนี่ มันได้มาตั้ง 1,499 บาท แสดงว่าเฮาได้กำไรเท่าใด ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ได้เท่าใดวะ อ๋อ ได้ 1,242 บาท โอ้ย ได้อยู่เด้ จากทุน 200 ได้มาตั้ง 1,200 เว้ย ได้เยอะมากมาย มื้อนี้อีหล่าก็ขอตัวลาไปก่อน คันถ้าผู้ใดสนใจอยากเล่นเกมม่วนๆ ภาพงามๆ คือจั่งอีหล่ากะแอดไลน์มาตามนี้เด้อจ้าเด้อ @slt289 @slt289 อย่าลืมว่ามีแอดโตข้างหน้านำนี้เด้อจ้าเด้อ จ้า มื้อนี้อีหล่าขอตัวไปก่อน ค่อยกลับมาพ้อกับอีหล่าใหม่คลิปหน้า มื้อนี้อีหล่าก็สวัสดีจ้า